ความรัก toxic จะ move on ยังไง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MThai พามูนะครับ กับผมอ.ไอซ์ ไพ่เทพ สัปดาห์นี้นะครับ เราจะมาเปิดไพ่กันด้วยหัวข้อ ความรัก toxic จะ move on ยังไง ผมจะให้คุณเลือกไพ่นะครับ จาก1ใน3ชุดนี้ หลับตา ถ้าคุณพร้อมแล้วเนี่ย เรามาฟังคำเฉลยกันได้เลยครับคำเฉลยของไพ่ชุดที่1นะครับ คุณเป็นคนประเภทแบบรักเองช้ำเอง บอกเลิกเอง ไปง้อเอง1วัน10อารมณ์ แจกอาหารหมาให้เพื่อนเนี่ยเป็นงานหลัก นะครับ ดังนั้นอย่างคุณเนี่ยนะต้องรอเจ็บหนักๆอีกสัก 2-3 รอบ คุณถึงจะเจ็บแต่จบ กับคำเฉลยของไพ่ชุดที่2นะครับ ถามว่า move on ได้ไหม move on ได้แต่เน้น move on เป็นวงกลมนะครับ เรียกว่าสิ่งเขา คุณมันเป็นพวกสายนักสู้ไม่ยอมแพ้ จะเอาให้ได้ตามที่คุณต้องการ แต่ผมบอกเลยนะ ยิ่งสู้ยิ่งแพ้ ดังนั้นแล้วตัดใจเถอะครับ กับไพ่ชุดที่3นะครับ ถ้าคุณตัดสินใจที่จะเลิกแล้วเนี่ย คุณต้องบล็อกทุกอย่าง เลิกติดต่อสื่อสารทุกอย่าง ไม่งั้นคุณใจอ่อนกลับไปแน่นอน นะครับ แล้วก็รู้จักเปิดใจคุย มองเห็นคนที่อยู่รอบตัวที่เข้ามาหาคุณดีๆเยอะๆ แต่อย่าเพิ่งตัดสินใจเร็วนะ ไม่ใช่ว่าหมาเน่าลอยมาคุณก็จะไปเกาะมันแบบนี้ไม่ใช่ ดังนั้นแล้วความรักของคุณเนี่ยครั้งต่อไปมันถึงจะดีกว่าครั้งเดิม และนี่นะครับเป็นคำทำนายของคุณในสัปดาห์นี้ ในสัปดาห์หน้านะครับ เราจะมาเปิดไพ่กันต่อ ในเรื่องความรักของคุณกับผมอ.ไอซ์ ไพ่เทพ ในรายการ MThai พามูสื่อต่างๆของ MThai สวัสดีครับ
MThai Application Community ที่สายมูห้ามพลาด คอนเทนต์สดใหม่สำหรับสายมูที่อัปเดตทุกวัน วอลเปเปอร์แก้ชง เสริมดวงมงคลให้เฮงตลอดปี รู้ทันดวงปรึกษาดวงชะตากับหมอดูคุณภาพได้ 24 ชั่วโมง ปฏิทินดวงชะตาฤกษ์มงคลครบจบใน 1 ปี สถิติเลขสลากแนวทางที่ดีที่สุดสำหรับคุณ คำทำนายฝันสุดแม่นตอบทุกเรื่องที่คุณฝัน MThai Application มูครบจบในแอปเดียว